แบบนี้ ล่าสุดค่ะมีกลุ่มจิตอาสาจากคอมมี่และ Flat X Play นะคะเขาไปแจกหน้ากากอนามัยจำนวน 1,000 ชิ้นค่ะให้กับบุคคลที่เร่ร่อน ยากไร้ที่อยู่ริมคลองทั่วกรุงเทพมหานครนะคะไปติดตามบรรยากาศคนไทยไม่ทิ้งกันจากคุณณัฐพลพรหมแสงใสกันต่อค่ะ
เจ้าหน้าที่กลุ่มคอมมี่และแฟลตเอ็กเพรสพร้อมด้วยจิตอาสาลงพื้นที่แจกหน้ากากอนามัยฟรีให้กับชาวชุมชนเปรมประชาสมบูรณ์และชุมชนร่วมมิตรแรงศรัทธาเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครจำนวน 600 ชุดไว้ใช้สวมใส่ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนพร้อมกันนี้ได้มอบหน้ากากอนามัยให้กับทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนและมูลนิธิคนไร้บ้านจำนวน 2,000 ชุดเพื่อส่งต่อให้กับชุมชนต่างๆในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดขอนแก่นและกรุงเทพมหานครที่ยังขาดแคลน พร้อมเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับหน้ากากอนามัยผ่านระบบออนไลน์และ Facebook ของทางกลุ่มเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาจนครบตามจำนวนและหลังจากนี้จะลงพื้นที่แจกหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ริมคลองและชุมชนแออัดรวมถึงกลุ่มคนไร้บ้านในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครจนกว่าจะครบ 10,000 ชุด
ตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมานะครับบริษัทคอมมี่ร่วมมือกับบริษัทแฟลชเอ็กเพรสนะครับได้ทำการให้ประชาชนทั่วไปลงทะเบียนนะครับเพื่อรับหน้ากากฟรีตามเพจนะครับของ Facebook คอมมี่แล้วก็แฟลชนะครับที่ผ่านมาจำนวนเกือบหมื่นชิ้นนะครับแล้วก็มีในส่วนของการกระจายให้กับมูลที่คนไร้บ้านและก็ชุมชนตามริมคลองที่ผู้ยากไร้ไม่มีหน้ากากใส่นะครับต่อจากนี้นะครับเราจะมีในส่วนของการแจกตามชุมชนแถวพหลโยธินและก็เขตในกรุงเทพที่เหลือนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการแจกกระจายไปในส่วนของมูลที่คนไร้บ้านครับกับกลุ่มพอชนะครับผม
ด้านประชาชนต่างก็รู้สึกยินดีที่ได้รับแจกหน้ากากอนามัยฟรีเพราะปัจจุบันหน้ากากอนามัยมีราคาแพงและหาซื้อยาก
หน้ากากหาซื้อยากอะลูกเด็กเล็กแดงจะไม่มีใช้เลยค่ะ ขาดแคลนมากเลยค่ะ วันนี้ดีใจมากค่ะที่ได้เข้าทั่วถึงของพวกเราชุมชน
ตอนนี้ก็หาซื้อยาก ค่ะก็มีเอามาแจกก็โอเคขึ้นค่ะ
สำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนรับหน้ากากอนามัยฟรีผ่านระบบออนไลน์และ Facebook ทางกลุ่มจิตอาสาดังกล่าวจะทำการจัดส่งให้กับประชาชนตามที่อยู่ที่ลงทะเบียนไว้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายซึ่งคาดว่าจะสามารถจัดส่งให้ถึงมือประชาชนทั้งหมดไม่เกินวันที่ 10 พฤษภาคมนี้
น่ารักจริงๆเลยนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับกลุ่มจิตอาสาที่ชื่อว่ากลุ่ม Commie Flat Express นะคะไปแจกหน้ากากอนามัยให้กับผู้ยากไร้คนที่ยากจนหาเช้ากินค่ำเนี่ยเป็นหมื่นๆชุดหมื่นๆชิ้นกันเลยทีเดียวนะคะแหมดิฉันว่าตอนนี้ปรากฏการณ์หน้ากากอนามัยนะคะ